อธิษฐานฝากชีวิตไว้กับท่านนะโพธิสัตว์เนี่ย ท่านอย่าลืมนะ เวลาท่านเจอพระเวลาสวดมนต์ที่ไหนเนี่ย ฝากชีวิตไว้กับทุกองค์ เพราะเราช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะ ท่านเกิดคนเดียวไม่ได้นะท่านทำคนเดียวไม่ได้ ท่านต้องอาศัยเราด้วย ทีนี้ถ้าเราเกาะท่านเนี่ย ท่านใหญ่เราก็ใหญ่ด้วยนะ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อท่านสอนหน่อยถ้าเองเกาะโพธิสัตว์ทุกองค์เนี่ย เองมีกำลังมาเองแต่ภพชาติก็ได้ เองจะปรารถนาเป็นใหญ่ก็ได้ แล้วเองก็จะเป็นใหญ่ทุกภพทุกชาติด้วยท่านบอก ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวชาติต่อไปกูตกกระป๋องก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะฝึกพุทธศาสตร์ เพื่อการ ใช้ เป็นประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดให้คิดไกลๆไม่ใช่คิดชาติเดียว คิดชาติเดียวไม่ได้ คิดโน่นนะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย จะฝึกยังไงโน่นนะ จะเอายังไงกับชีวิตนู่นนะ พอตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ มนุษย์มี อาหารมีปัจจัยสี่ก็อยู่ได้แล้วฮะก็เตรียมตัวที่จะต้องเปลี่ยนร่างแล้วฮะ ไม่มีใครช่วยเราได้นะ อาตนิอัตโนนาโถนะฮะ ช่วยเหลือตัวเองนะฮะ น้อมไปที่ท่าน ฝากชีวิตไว้กับโพธิสัตว์ทุกองค์แหละ อดีตปัจจุบันไปอนาคต